The Eater สัปดาห์นี้
เตรียมพบกับศึกดวลกันของสามหนุ่มนักกินไก่ที่มากันในทีมผู้พิชิต
คิดว่าไม่น่าต่ำกว่า ยี่สิบ
น่าจะสักประมาณ สิบ จานขึ้นไปครับ
ประมาณ สาม จานครับ สาม จานยักษ์ครับ
ที่ยุทธภูมิ ChoongmanChicken
อร่อยอ่ะลองกินนะน้องผมหัวสั่นครับ
อร่อยมาก
อร่อยปะ
อร่อย
มันอร่อยมันหอมเนาะ
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด like กด Share นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ 안녕하세요 The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็ก 안녕하세요 감사합니다
โอ้สกราบุเซเว่ยวาน
เว้ยเดี๋ยวอย่างนี้คือเว้ยอย่างนี้มากสินะ
ขออีกทีเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวรี replay ให้ดูแล้วไม่เหมือนเดิม
โอ้โห
จะพูดในสยามเซ็นเตอร์
อ้าว
คุณนึกว่ายืนฮงแดแดอะไรนะแดจังกึมไม่ใช่ไหมนะเออกังนำกังลงกังนำคุณคุณคิดว่าอยู่แถวนั้นเหรอมาเหวเหวอะไรเนี่ย
คือที่ผมพูดภาษาเกาหลีเนี่ยแต่ว่าอยู่สยามเซ็นเตอร์เนี่ยเพราะผมเห็นรุ่นพี่เนี่ย ไปเที่ยวเกาหลีไงผมอยากไปบ้างแต่ผมไม่ได้ไปเลยผมเคยไปนานมากแล้วโอ้โหประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วอะ
นานแล้วนะ
นานแล้ว
ตอนนั้นน่ะยังยังไม่ฮิตเท่าตอนนี้นะ
ก็ใช่อะ
ตอนนี้ฮิตหนักกว่าเดิมเจ๋งมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะเรื่องของยุทธภูมิการแข่งขันของเราเนี่ยนะ
ครับผม
เรื่องความฮิต fever ของเกาหลีเนี่ยเราเลยพาคุณผู้ชมผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาที่ยุทธภูมินี้ของเรากันเลย
อยากรู้
ฮะ
ร้านอะไรครับ
ชื่อร้าน ChoongmanChicken ครับผม
แต่ต้องบอกนิดนึงสองแต่ร้านนี้เขาดังจริงๆนะเขามี ยี่สิบเอ็ด สาขา
ในประเทศไทยเท่านั้นเองนะ
ถูกต้อง
นะครับผมนี่คือต่างประเทศเนี่ยหรือว่าประเทศเขาเนี่ยยังไม่ทราบนะว่ากี่สาขาแต่ที่ประเทศไทยมีถึง ยี่สิบเอ็ด สาขาเลยทีเดียว
อยากรู้อยากเข้าไปข้างในใช่ไหม
อยากครับ
แต่ก่อนจะเข้าไปข้างในนะฮะผมบอกนิดนึงขอฝากนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะมาลงสมัคร
ครับ
มากันได้เลยนะครับแค่คุณรักในการกินบอกแล้วคุณแค่เป็นอะไรมาหัวหน้าชอบกินกินนู่นกินนี่อมเงินหลุกน้อง รอเล่นเราไม่มีไม่มี
คือโดนลูกน้องอมเงินมาหรือเปล่า
มันเหมือนมีความฝังใจไม่ใช่ไม่ว่าคุณชอบกินคุณจะกินเก่งแค่ไหนอยู่ในแก๊งไหนก็แล้วแต่สมัครกันเข้ามาเยอะๆแล้วต้องบอกในเรื่องร้านอาหารด้วยสองสองฝากนิดนึง
โอเค ได้เลยสำหรับเรื่องของร้านอาหารยุทธภูมิเนี่ยนะครับใครที่เป็นแฟนรายการ The Eater ของเราเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าเราจะเปลี่ยนยุทธภูมิทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นเจ้าของร้านอาหารใครมีร้านอาหารแนะนำนะครับแนะนำให้รายการ The Eater ของเราได้เลยทั้งสมัครลงแข่งและแนะนำร้านอาหารนะครับมาเลยครับที่ Facebook Fanpage นะฮะของ The Eater นะ
อยากรู้แล้วใช่ไหม
ครับ
ไป Choongman
มาเลย ChoongmanChicken
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าคนเมืองแบบเราเราไม่ต้องไปไหนไกลครับ เพราะเราอยู่ที่ร้าน ChoongmanChicken สาขาสยามเซ็นเตอร์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบไก่ทอดเกาหลีแท้ๆรสชาติฟินๆก็ต้องร้าน ChoongmanChicken เท่านั้น เพราะมาจากประเทศเกาหลีแท้ๆและยังมีสาขาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ดีกรีไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ การันตีรสชาติจากหลายๆ ประเทศขนาดนี้ยิ่งรสชาติอาหารและบรรยากาศร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าได้กินแล้วก็เหมือนได้อยู่ประเทศเกาหลีแท้ๆยังไงอย่างนั้น เพราะด้วยความที่ได้นำสูตรทุกอย่างมาจากประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอะไรกันที่ทำให้ร้าน ChoongmanChicken เนี่ยโดดเด่นจนทำให้มีสาขามากมายขนาดนี้ ก็ต้องไปคุยกับคุณแคร์ผู้บริหารร้าน ChoongmanChicken กันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ The Eater พาคุณผู้ชมเข้ามาในยุทธภูมินี้ของเราแล้วกับร้านนี้ของเราเลยนะฮะ ChoongmanChicken นะครับผู้บริหารรอต้อนรับอยู่แล้วครับสวัสดีครับคุณแคร์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีแขกครับ
ต้อง
ค่ะ
ผม
ทักทายเป็นภาษาเกาหลีหน่อย
อ่าเซจมันสเก็ต
ดูหน้าคุณแคร์แล้วก่อนคุณพีนี่แหละ
เขาบอกเฮ้ยเล่นนอกเลยเล่นนอก
แปลว่าอะไรนะ
เราจะโดนไล่ไปเล่นข้างนอกไปเลย
เมนูเนี่ยเยอะมากอยากให้คุณแคร์แนะนำว่าจริงๆว่าคนที่เข้ามาจะเริ่มแบบเมนูไก่ก่อนแล้วไหนไก่ทอดที่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องกินใช่ไหม
ครับ
เริ่มที่เมนูไก่ทอดก่อนดีกว่า
ดีครับพี่พี
ค่ะ
อ่า
เมนูจริงๆของเราที่เป็น signature ของเราจะเป็นเมนูนี้นะคะ
นี่นะนี่คือลายเซ็น
ค่ะ
อันนี้เรียก
signature นะ
ใช
ว่าอะไรค่รับผมเผื่อคนดูได้ดูด้วยนะฮะ
Snow Onion นะคะ Snow Onion ใช่เป็นการนำไก่ทอดทานคู่กับหอมใหญ่ครั้งแรกคนเกาหลีชอบทาน
โอ้นะ
นี่อันนี้เลยฮะ
หอมใหญ่ใช่คนเกาหลีชอบทานหอมใหญ่
นี่เลยครับข้างบนนี่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่คน
อืม
นี่สองครับครับ
ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเนาะ คนไทยไม่ค่อยชอบแล้วก็เออคิดว่าแปลกดีแต่
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดู
เพราะว่าด้วยของกลิ่นมั้งแต่สองชอบนะคุณแคร์
ว่า ใช่ แต่แต่พอเข้ามาทาน Snow Onion จะรู้เลยว่าทานง่ายมากแล้วก็ทานจะแปลกใจเลยว่าทำไมถึงทานได้อร่อย
อันนี้นะ
นะคะเพราะว่าเราทำ
อืม
นี่ต่อให้ไม่มีไก่ด้วยลองกินเปล่าๆ
สูตร
ไปไปไป
เลย
ค่ะ
ดูพี่ นี่ เอาพี่พีทรีวิวหน่อย เป็นไง
อร่อยอ่ะนี่ขนาดกินในนี่เปล่าๆนะถ้ากินที่อื่นที่ที่กอล์ฟอ่ะน้ำตาร่วงอ่ะนะก็เยอะขนาดนี้
เพราะด้วยด้วยรสชาติของหอมเขามีความเผ็ดร้อนบางอย่าง
แต่อันนี้ออกแนวหวาน
อ่า
หอม
ก็เป็นเมนูที่เข้ามาครั้งแรกแล้วดังเลยเพราะทุกคนตกใจว่าเอ๊ะทำไมทานหอมได้
ไปครับ อ่า
เยอะขนาดนี้ทั้งที่ปกติทานไม่ได้
ครับครับ ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ลองดูสองกินให้สองกิน
มา
เฮ้ย ดูที่หน้าเขาครับ เห็นไหม หัวมันสั่นผมบอกแล้วหัวมันสั่นถ้าอะไรอร่อยหัวมันจะสั่นมันจะอย่างเงี้ย นะน้องผมหัวสั่นครับ
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
อร่อยปะ มันอร่อยมันหอมเนาะ
ครับ
อ่ะเรามาดูเมนูนี้กันบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นไม่ไก่ไก่เหมือนกันนะ
อ่ะจริงๆแล้วเมนูนี้นะคะเป็นเมนูอ่ะจริงๆมี snow onion อยู่ตรงกลางด้วยเดี๋ยวเทลงก่อน
อันนี้คือ
ของ snow onion ของอันนี้ค่ะเหมือนกัน
อ่าโอเค
อ๋อเหมือนนี่คือซอสเดียวกันเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะมันคือซอสเดียวกันจะเป็นสำหรับตรงนี้ใช่ราดตรงกลางค่ะ
ว้าวคือราดลงเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เราให้ลูกค้าได้ได้เสิร์ฟตัวเองได้เลยใช่ไหมครับคุณ
นี่
ใช่ค่ะปกติก็สามารถแยกออกมาอย่างนี้ได้ค่ะเพราะว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่เรียกว่าเซตหกรสนะลูก
แคร์ครับ อ๋อเหรอฮะ ครับ
อ๋อนี่หกรส
ลูกค้าจะทราบอยู่แล้วใช่ค่ะก็คือลูกค้าจะสามารถทานไก่ได้หลายรสชาติเพราะจริงๆแล้วเมนูที่ดังของเราอ่ะนอกจากเมนูนี้แล้วที่เกาหลีจะมีเมนูที่ดังอีกเมนูหนึ่งก็คือทิคุดัก
ฮะ อ่า ครับ
นะคะเมนูทิคุดักเนี่ยมีความ special ตรงที่ว่า ทิคูนะคะคำว่าทิคูมาจากคำว่าอะไรทิทิกเนี่ยแปลว่าทอด
ทิคู
ทริกิตะแปลว่าทอด
ครับ
คูเนี่ยแปลว่าย่าง คุปตะแปลว่าย่าง
คือไปทอดแล้วก็ย่าง
ใช่
อ๋อเหรอ
ตัวที่เป็นทิคุดักเนี่ยจะมีตอนนี้มีสี่มีสี่รสนะคะ
สี่รสนี้มีรสอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะอ่ะตัวนี้จะมีอ่าเป็นอ่าอันนี้เป็นโกชูจังค่ะอันนี้จะเป็นรสเผ็ดสำหรับคนทานเผ็ด
อันนี้สำหรับคนทานเผ็ดอ่าแล้วแล้ว
ค่ะใช่อันนี้จะเป็นหม่าล่า
อันนี้หม่าล่าอาจจะมีพริกหม่าล่าอยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วมีอะไรอีกครับ
ค่ะ ใช่ เป็นกระเทียมค่ะกาลิ
อันนี้เป็นกระเทียมแล้วก็
นะคะรสซีอิ๊วเกาหลีค่ะ
อ่าเป็นซีอิ๊วเกาหลีเราเริ่มที่ซีอิ๊วเกาหลีก่อน
ใช่
ไปครับซีอิ๊วเกาหลีครับ
โอ้
ความเป็นซีอิ๊ว
ตกใจ
ผมจะถามแล้วผมฮาเลยความเป็นซีอิ๊วเกาหลีมันแตกต่างกับซีอิ๊วในเมืองไทยยังไงอะครับคุณแคร์
อร่อยอ่ะพริกคูพริกคู
จริงๆใช้ชื่อว่าซีอิ๊วเกาหลีคือมันผลิตจากซีอิ๊วเกาหลีแต่ว่าไม่ใช่ว่าแค่ซีอิ๊วอย่างเดียวนะคะมันจะต้องมีการผสมสูตรต่างๆ
อืม โอเค
อืมเฮ้ยพี่อยากให้เองกินว่ะ
มา
คือ สองมันกรอบเสร็จเนี่ยมันมีความหอมตอนที่เอาไปย่าง
อือหือ
สองกิน ใจร้ายด้วยใจร้ายด้วย
อือหือ ความแจ๋วของตัวเนี้ย
อืม
อย่างที่พี่พีทบอกว่ากลิ่นความหอมของการย่างที่มันโดดขึ้นมา
อืม
มันเหมือนอารมณ์ว่า เราได้กินไก่ทอดไปด้วยเราได้กินไก่ย่างที่แบบไก่ย่างที่แบบว่าไปพร้อมๆกันแต่ว่าส่วนที่มันกรอบของของไก่ย่างที่ไม่ใช่ไก่ทอดนะเรานึกถึงภาพไก่ย่างส่วนที่มันเป็นหนังกรอบหรือเป็นนั่นอ่ะมันอยู่ในตัวนี้ด้วย
ไปพร้อมๆกัน อืม อืม อ่าอ่า เนี่ยมันดีตรงนี้นะ
มันยอดเยี่ยมมากเลยและเนื้อนุ่มมากเลยทุกท่าน
แต่สองจะลืมไปเลยว่าถ้าจะสองได้จิ้มหม่าล่าของเขา
เดี๋ยวสองออกตัวก่อนว่าปกติสองไม่ค่อยกินหม่าล่าแต่ขอขอลองทานที่นี่
ลองชิมก็ทานได้ค่ะแล้วแค่ก็ไม่ทานหม่าล่าปกติอ่ะ
สองเอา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 อันนี้มา
<laughs> นึกว่าจะจิ้มให้น้องอะไรอย่างงี้แหมปะโท
นี่ไงนี่ไง
มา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 
เอออันนี้อร่อย
ไม่อยากให้กินเปล่าๆก่อนยังไม่ได้จิ้มยังไม่จิ้มให้
อ่าเพราะปกติหม่าล่านี่จะรสชาติรสชาติค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องเทศเผ็ด
เผ็ด คนชอบคิดว่าเผ็ดแต่ตะกี้
แล้วก็แรง
ไม่ใช่แบบนั้น
กินเข้าไปแล้ว โอเคเลยอ่ะลองจิ้มซอสด้วยอยากเห็น
อ่าเดี๋ยวลองไป อ่า
ค่ะจิ้มซอสได้เลยค่ะ
แล้วต้องกินอันนี้เขาเรียกว่าซอสอะไรครับ
ซอสหม่าล่าค่ะซอสหม่า
อ่ะซอสหม่าล่านะฮะ
อ่าทุกอย่างเป็นหม่าล่าหมดเลยทีเดียวนะฮะ
ลอง
คนไทยนี่ชอบหม่าล่าด้วยนะชอบแบบพวกซอสพวกแบบเครื่องเทศหม่าล่าด้วยนะคุณแคร์
ใช่ ใช่ มันจะเข้าตรง <laughs> อร่อยใช่ไหมคะ
เป็นไงคุณพีดิแลก
ดีใจค่ะ
อ่า
ชอบคนทานเก่ง
มันไม่เปิดข้างบ้านผมวะ
อือหือดีผมว่าความกลมกล่อมของ
หอมพริกหม่าล่า
ของพริกหม่าล่าคือความเผ็ดของหม่าล่าก็ยังมีอยู่แต่ว่า
มี
มันมีความหวานแบบว่า
เออ
มีความหวานของอะไรบางอย่างมาซึ่งมาแบบมามามาตัดให้มามามา
ใช่ค่ะ
ใช่
กลมกล่อมให้สุดจริงนะฮะนี่ยังไม่หมดนะพี่พีชยังมีอีกหลายเมนูเลย
อื ม เอาเมนูไหนมา ให้ให้ให้คุณคุณ
ค่ะ
คุณใครแนะนำหน่อยฮะ
แทนแนะนำ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับทั้งเรื่องเมนูและที่มาที่ไปของร้านเรียกได้ว่าเมนูแต่ละอย่างบนโต๊ะเนี่ยทำเอาใครหลายๆคนน้ำลายไหลอยากกินไก่ทอดขึ้นมาทันทีแต่ว่าที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับเพราะเมนูที่ร้าน ChoongmanChicken เนี่ยเขามีเยอะมากและช่วงหน้าพิธีกรของเราจะได้ลิ้มรสเมนูไหนอีกไปดูพร้อมๆกันช่วงหน้าครับ
อันนี้จะ special ตรงที่ว่าเป็นเจ้าแรกนะคะใช่ค่ะบูเดชิเก้มีหลายร้านที่เป็นร้านเกาหลีที่ทำ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นทำเป็นโรเซ่เนี่ยชุงมันเป็นเจ้าแรกที่เอาเข้ามา
เจ้าแรกอร่อย
เป็นไงพี่
อร่อยมาก
อร่อย
เค็ม
อร่อยมาก